แล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนั้นนั่นก็ปล่อยเลยใช่ไหม
ครับ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวบกค่อยสอนผมว่าผมปล่อยยังไง กลางคืน เอาอีกคลิปหนึ่ง ฮะ
ปล่อยลองให้พี่ตะเทพทำให้หนึ่งคลิปก็พอละ
ฮะ
เดี๋ยวให้พี่ตะเทพลองทำให้ผมหนึ่งคลิปสอนผมหนึ่งคลิปแต่มันโหลด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่เปี๊ยกปากน้ำนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องคาถา
คาถาอาคม
และเครื่องรางของขลัง
เครื่องหลังของขลัง
ว่าคาถาเด็ดๆที่พี่เปียกได้มาเนี่ยจากประสบการณ์มา
ครับ ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
ในวัยเจ็ดสิบห้า
เดือนพฤศจิกาเนี่ยพฤศจิกาสี่พฤศจิกาเจ็ดสิบห้าเต็ม
ครับว่าได้คาถาดีมาจาก
ได้คาถาดีมาจากไหนใช่ไหม
ครับผม
ก็ผมเป็นคนสนใจ เรื่องคาถาอาคมเนี่ยตั้งแต่เด็ก
ครับ
คือไปเจอเขาใช้ปูนเสกปูนเนี่ยเสกใบพลูเงี้ย
อ่า
ก็เริ่มศึกษา
ครับ
เริ่มมีความรู้แล้วก็ไปหาบรรดาอาจารย์ศักดิ์ทั้งหลายก็ อยากรู้ว่า อาจารย์ไหนเก่งอาจารย์ชุมชัยคีรีเนี่ย
ท่าน
ทันดิขุนพันธรักษ์ราชเดชนี่
ครับ
ท่านผมก็ไปอยู่นครอ่ะผมก็เจอกับขุนพันธ์ก็เคยคุยกับท่าน
เคยขอคาถาเขาไหมพี่เปียก
เคยเคย
ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับพี่เปียก
ท่านก็ให้คาถามาไงเนี่ย
ครับ
เนี่ยได้ให้คาถาเนี่ยนะเนี่ยอย่างขอดชายผ้า
อ่ะของคุณพันหรือของใคร
ขุนพันธ์ขุนพันธ์บอกผมว่าเอ๊ะ ขอดแกเห็นผมคาดผ้าขม้าไง
ครับ
ผมชอบผ้าขม้า
แล้วอย่างผมใช้ผ้าพันคอนี้ขอได้
ขอดได้ดิ
อ่า
เนี่ยเขาบอกอ่าขุนพันธ์ก็บอกให้ท่องโอม ขอด พระพิรอด
พระพิรอดพระพิรำ
ขอด พระพิรอดขอดพินัย
อ่า
พระพิรอดพระพิรอดขอดพระวินัย
อ่า
เนี่ยแล้วก็
พระพี่ในกอดพระพิรอดอีกทีหนึ่งนะ
ท่อง เออเออนั่นแหละนะ
ครับผม
กอดขอดขอดมือเดียวนะให้ใช้มือเดียวด้วยนะ พระพิรอดขอดพระพิรอด ขอดพระพินัย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ ผมผ่านว่าดีทางไหน
ก็บอกคงกระพันสุดยอด ก็สมัยก่อนนะเวลาเขาไปไหนแต่ไหนก็ใช้ผ้ามาพาด บ่าไง
อ่า
ถึงได้ยิงไม่ออกยิงไม่เข้าไง
พระพิรอดกอด
พระพิรอดขอดพระวินัย
อ่า
ขอดพระพิรอด
อ่า
ขอดพระพินัย
ครับ
เนี่ยเวลาแล้วถึงเวลาเรากลับจะคายก็คายพระพิรอด คายพระพินัย
อ่า
เท่านั้นเอง
อย่างนั้นผมใช้ผ้าขาวม้าพันคอนี่ผมก็ทำได้
ก็ทำได้ไงก็ทำแต่ใช้มือเดียวเนี่ยพันขึ้นมา
ใช้มือเดียวพันตรงจุดไหนก็ได้
จุดไหนก็ได้ขอมุมไงมุมไงมุมอะมุมโดยว่ามุม
มุมพันไง ก็เอามุมมุม ครับ
แล้วก็ใช้สมาธิหน่อยอึดใจ
ครับ
ระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็อัดขุนพันให้เนี่ย ตรงกับใครไหมอาจารย์ชุมชัยคีรี
คาถาบทเนี้ย
เออตรงอาจารย์ชุมชัยคีรีอาจารย์ชุมชัยคีรีผมว่าผมได้จากไหนบอกจริงๆแล้วผมได้มาจากหลวงตาองค์หนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นพระธุดงค์เจอกัน แต่เสร็จแล้วเนี่ยขุนพันธ์เป็นคนบอกผมตอนผมอยู่ปากใต้องค์พระพิรอดขอดพระวินัยไงแกบอกใช้ตัวเนี้ย แล้วก็ นั่นเลย
ขอดผ้าขาวม้าผ้าก็ได้เสื้อก็ได้
ผ้าขม้าก็ได้ณมุณอุดโมอัดเนี่ยแหละเนี่ยณอุดโมอัดเนี่ยนะณอุดโมอัด
ครับผม ครับ
ใช่เนี่ยณอุดโมอัด
ครับ
เนี่ย พุทธยัด ท่านั้นพอแล้วแกบอกมะอาอุพอ
ครับ
ท่านเองก็ได้แล้ว แต่ของคุณฟันแกบอกณ พระพิรอด ขอดพระพินัย
ครับ
ขอดพระพิรอดขอดพระพินัยเนี่ย
อ่า
ก็อยู่แล้วแกบอก เรียน
แสดงว่าคน
อาจารย์ชุมก็เหมือนกัน
คนคนโบราณที่เขามีผ้าขาวม้าขาวม้าเนี่ย
เขาขอดเขาขอดเขาขอดพวกนี้ทั้งนั้นแหละ
เขาพอหมด ครับ
แล้วคาถาบทเนี้ย เป็นคาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยนะ
อ่า
ไอ้พระพิรอดขอดพินัยเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อเงินบางคลานก็บอก
ครับ
บอกกับกรมหลวงชุมพร
ครับ
ว่าพระพิรอดขอดพระพินัยเนี่ย นี่
ครับ
เสร็จแล้วก็
อันนี้ไปใช้ลองลองใช้ดูนะ
ไปใช้ลองใช้ดู
ครับผม
แล้วก็อันนี้อาจารย์อีกโอ๊คคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ชุม
ครับ
จะบอกจะให้เมตตาเหรือไม่เห็นยากเลย
ครับ
นะวนนะเวียนนะสถิตนะเสถียรนะเวียนมหากู เขาแบบเป็นคาถานักยังงัง
อ่า
นะวนนะเวียนนะสถิตนะสถิตนะไม่ใช่นะวนนะเวียนนะสถิต
นักเถียรนะ วนนะเวียนนะเถียรนะสถิต
นะสถิตนะเสถียรนะเวียนมหากู
นี่เป็นครับเป็นเป็นคำไทยเลย
เป็นคำไทยเลยเนี่ยเนี่ยใช้ตัวเนี้ย
ครับ
วนเนี่ยใช้ได้เนี่ย
ครับ
เนี่ย
หลายสำนักที่ยังใช้อยู่นะ
หลายสำนักที่ยังใช้อยู่
ครับ
ผมก็ใช้
พี่พี่เปียกต้องไม่ต้องตั้งนะโมไม่ต้อง
ผมก็ใช้ ผมไม่ต้องโอมเนี่ย
ครับ
ณวนณเวียนณสถิตณเสถียรณเวียนมหากูอะไรขึ้นต้นด้วยโอมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องใช้นโม
ครับ
เพราะโอมก็คือณของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องคาถาเนี่ย
ครับ
มีหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มาจนกระทั่งผมมาเรียนคาถาปูนคาดคอ ของอาจารย์ผลพันนุช
นี่ไปตั้งใจเรียนเลย
เนี่ย ตั้งใจเรียนเลยผลปูนคาดคอ
ครับ
จริงๆแล้วให้อย่างเดียวแต่ผมไปท่านให้ปูนคาดคอกับใบพลู
ครับ อ่า
ให้ทีละสองอย่างเลย
อ่า
พร้อมกับสักข้างหลังให้ผมอีก
เป็นสักเป็นอะไร
สักเป็นรูปหมู
อ่า
หมูทองแดง เป็นสัญลักษณ์ไอ้ความอดทน
ครับ
เนี่ยเหมือนควายเนี่ย
อ่า
ควายไม่ใช่สัญลักษณ์ของความโง่นะ
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน
ครับ
ควายเนี่ยไอ้ควายไม่ใช่ไอ้ควายโง่ไม่ใช่ไปเรียกว่าควายควายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน
ครับ
บึกบึน ต่อสู้เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าของบางอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เขาจึงท่องคาถาอย่างคดีคณีถาหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ย
ครับ
พระปิตา
ครับ
นพพระทวรังอุดทังอัตโทโทอัดทังอุด พระเผือกวัดกิ่งแก้ว ปิตา
มีตาการเสกเสกใช้หรือไม่ต้องมีไม่ต้องมี
เสกใช้เลยใครจะใช้มีปิตาก็มีปิตาสำนักไหนก็แล้วแต่
ครับ
ใช้บทนี้เลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยมหาอุดเนี่ยมหาอุดเนี่ยเนี่ยมหาอุด ใช้ได้เลยนะครับ
พี่เปียกถ่ายทอดวิชาปูนค่าคอไปให้ใครบ้าง
ก็มีลูกศิษย์ผมในกลุ่มผมเนี่ย
อ่า
ก็มีจุนจริงใจ
อ่า
มีพระเสรีไทย
อ่า
เนี่ยมีจันต่อเตาปูน
อ่า
เนี่ยมีป้าเกษตร
อ่า
ก็มีหลายคนนะลูกศิษย์ผมกลุ่มลูกศิษย์ผมเนี่ย
ผมยังไม่ได้
เรียนจากผมไปหลายคน
เดี๋ยวผมจะมาอาจารย์วันวันไหนวันไหนเขาตั้งขันครู ร่วมบอกผมมาด้วย
จริงๆแล้ววันพฤหัส
อ่า
แต่ว่าเตรียมสักหลายคนห้าคนนะกำลังดีเพราะว่ามันคนละสองพันแต่ถ้ามาคนเดียวต้องไปเสือซื้อมันต้องตกหมื่นเนี่ย
ครับ
เพราะมันจะมีขันครูมีหัวหมูใบสีมีผ้ามีปลามีเป็ดมีไก่มันหลายอย่างไง
อ่า ครับ
มีเหล้าขาดไม่ได้
ครับ
พระอาจารย์ก็ต้องเล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าต้องสักห้าคน
ต้องรวมกันห้าคน
ห้าคนกำลังดีเพราะว่าคน
ครับ ลดค่าใช้จ่าย
คนละสักสองพัน
ครับ
ค่าครูมันร้อยกว่าบาทเอง
ค่าครูร้อยกว่าบาท
แต่ค่าเนี่ย มันแรงหน่อยไง
ค่าเครื่องครู
ค่าเครื่องครูแพงหน่อย
ครับ พี่เปียกตอนนั้นพี่เปียกก็ไปเรียนจากอาจารย์ผลคนเดียว
จึง อาจารย์ผลผมไปคนเดียว
ครับ
ผมไปคนเดียวแต่ว่าบังเอิญที่ผมไปวันนั้นอ่ะ
ครับ
เขามีขึ้นครูไว้แล้ว
ครับ
ถ้าลำพังผมไม่มีปัญญาหรอกเพราะผมไม่มีเงินเดือนนิดเดียว
ครับ
ไม่มีปัญญาหรอก
ครับ
เขาขึ้นครูไว้แล้วแต่ผมไปพอดี
ครับ
เสร็จแล้วอาจารย์ก็เรียกมา เขาเรียกว่าไอ้อ้วนมานี่ เอาไปด้วย
ครับ
บอกผมไม่มีซื้อไอ้นี่เขาบอกไม่ต้องเขาทักขึ้นครูไว้แล้วเองมา
ครับ
แกก็มาถึงก็ให้ผมเสร็จแล้วแกก็หั่นผมเลยสามที หั่นแขนสามทีเสร็จแล้วก็มาหันหลังมาสัก
พี่พี่เปียกได้ได้คาถาจากพระบ้างวะ
แกสักให้ผม พระมี
อ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาอาจารย์แสวง
ครับ
พุทธมณฑาจารย์
อ่า
อยู่วัดกลางสวน
ครับจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการไง
ครับผม
พระพุทธมณฑาจารย์ไง
อ่า
นั่นได้คาถาได้คาถาได้คาถาเนี่ย
หลวงพ่อแสวง ครับ
สะสิมิละ
อ่าแค่นี้เอง
ใช่
กั้นอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าคาถาเมตตา
สะสินิละ
ใช่
ครับ
คาถาเมตตา
ครับ
แล้วก็ไปได้จากอาจารย์ฟั่น
ครับ
อาจารย์โร
ครับ
เล่าประวัติอาจารย์ฟั่นสักหน่อย
ครับ
ทำไมถึงว่าผมว่าอาจารย์ฟั่นท่านเก่งถ้าเป็นพระเวสนา
ครับ
ผมเนี่ย ขึ้นไปบนดอยอาจารย์ฟั่น
ครับ
วัดป่าอุดมสมพรเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไปลาดตระเวน
ครับ
แล้วก็บังเอิญเนี่ย กำลังจะลง จะประมาณสักห้าโมงกว่าๆเนี่ยจะกลับแล้ว
ครับ
เนี่ยตรงนั้นเสร็จแล้วไอ้ล้อ ล้อรถจิ๊บแล้วมันหลุด
ครับ
มันขาดมันขาดไม่ใช่หลุดขาด
ครับ
ขาดสองตัว ผมก็นึกตายแล้วต้องนอนบนนี้แน่เลยเพราะว่า ล้อขาด
อ่า
กำลังจะกลับก็เดินขึ้นไปบอกท่านว่าหลวงพ่อครับ รถ ล้อมันน็อตขาดไปสองตัว
ครับ
ท่านว่าไงท่านบอกโน่นนะ อ่าลวดไงเขาก่อสร้างอยู่ไปเอาลวดมาสิ
อ่า
ผมนึกเฮ้ยบ้าหรือเปล่า ล้อรถนะ
อ่า
มันขยับขึ้นลงขึ้นลงนะแล้วลวดจะรัดได้เหรอแกบอกไปหยิบลวดมา
อ่า
ผมก็บอกน้องว่าน้องให้ไหนไปหยิบลวดมาให้ท่านดิมันก็ไปหยิบมา หลายเส้นอ่ะ
ครับ
หลายเส้นมาถึงปั๊บ มาถึงปั๊บท่านก็หยิบลวดมาถึงท่านก็ฟัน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 ไว้ให้มันเป็นเกลียวเดียวกัน
ครับ
แต่ท่านท่องอะไรผมไม่รู้ไงเสร็จ เสร็จแล้วก็ ส่งให้ผมผมบอกน้องไปผูก เอ็งผูกตรงกันข้ามนะทะแยงเลยนะเว้ย
ครับ
ถ้าผูกทางเดียวกันมันหลุดหลุดหมดเอ็งผูกทะแยงเพื่อดึงล้อรถไว้เพราะมันยังมีน็อตอีกสามตัวที่สามารถดึงอยู่เอ็งทะแยงให้ดี
ครับ
เสร็จแล้วผมก็นั่งอยู่ผมบอกจะกลับถ้าบอกยังรอก่อน หลังจากรอท่านเสร็จปั๊บ พอได้เวลาสัก หกโมงเก้านาทีบอกไปได้แล้ว
ครับ
ผมก็ขับรถลงมาก็ระวังไงตอนนั้นมันพื้นที่สีแดงเหมือนกันเนี่ย
ครับ
สีแดง ท่านบอกไปได้แล้วก็ลงมาลงมาเสร็จใจก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เต้นเต้นแหละว่า
ครับ
ถ้ามันขาดจะทำไงวะ
ครับ
กลางทางเลยแล้วเป็นเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเงี้ย
ครับ
ล้อลงใช้ใช่ไหม ผลปรากฏว่าลง ลงพอดี
ครับ
จาก ถ้ำขาม
ครับ
แล้วก็รถเนี่ยมาได้ยินเสียงดังกรับ แล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปเลื่อนไปนะไปจอดหน้าร้านปะยางพอดี
ครับ
ไอ้น้องก็บอกพี่ผมไม่มีที่ตับเกลียวนะเอาแล้วทำไงอ่ะ ต้องเข้าเมืองถามท่าเมืองทำไง จ้างรถไปเออจ้างไป เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องที่ไปกับผมอ่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ไปด้วยกันขี่มอเตอร์ไซค์ไป เอา ล้อ ไปตับเกลียว
ครับ
เขาก็ไม่ไม่ได้ไม่บอกไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวเขาไปยืมใครก็ไม่รู้ไอ้ที่ตับเกลียวอะไรผมก็ไม่รู้อะ กลับมาทำได้หมดสองทุ่ม
ครับ
จึงว่าอันนี้คือปาฏิหาริย์
ครับ
ที่เจอมากับอาจารย์ฟั่นอาจารโร
และได้คาถาอะไรมา
นะโมวิมุตตยานะโมวิมุตตานัง
นะโมวิมุตตายา
ตยานะโมวิมุตตานัง
คาถายุงทอง
คาถายุงทองกลับชาติมาเกิดจึงเป็นคาถาแคล้วคลาด
ครับ
ปลอดภัยของพระสายอีสานเวลาบิณฑบาต
ครับ ครับ
ต้อง ใช้คาถาบทนี้
ครับ
จึงบอกว่าอาจารย์ฟั่นนี่ท่านเก่งนะผมแขวนอยู่ผมแขวนเป็นงาแกะ
ครับ
ถามว่ามีในตำราไม่มีในตำรา แต่ว่าร้อยเอกเผ่าพันธุ์เชื่อเวทเนี่ยเขาศรัทธาเขาอยู่ฐานอากาศ
ครับ
เขาเป็นคนไปสร้างกา อะไรกำลังเอกอะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ชื่อนาวาอะไรมันเกษมงามเอก
ครับ อ่า
เขาก็เอาไปจ้างพระยอกรีแกะ
ครับ
แกะเหมือนเป๊ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนท่านเสีย
ครับ
กับที่เขาเป็นเพื่อนกับ พี่ปีชาเอี่ยมธรรมนั่นแหละ
ครับ
เอามาขายให้ผมก็มีอันนี้ติดไปด้วยผมก็เก็บไว้เขาก็เรียกแขวนคออยู่
ครับ
นะโมวิมุตตยานะโมวิมุตตานัง
ครับ
นี่คาถายุงทองกับชาติ
ครับ
มีในหนังสือนักเลงพระ
อ่าในหนังสือนักเลงพระพระครูบะ
ท่าน ท่านชอบ
อันนี้เหมือนกันอันนี้เรียมเรียมเดียวกัน
คาถาอะไร เล่มเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ในหนังสือเนี่ยพระคู่บารมีนี่แหละ
ครับ
ในหนังสือพระคู่บารมีมีคาถาหลากหลาย
ครับ
ท่านชอบคาถาบทไหนไปมีทั้งโคงกระพันมีทั้งเมตตาแม้กระทั่งคาถาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็มี
พี่เปียกคนก็บอกว่าคาถาพวกนี้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น
ไม่จริงอะ
ยังไงอ่ะ
สมาธิมีไหมล่ะ
ครับ
หนึ่งคนมีสมาธิไหม
ครับ
สองคุณเคยใช้หรือยัง
ครับ
ที่จะบอกโกหกแล้วนะคุณเคยใช้ยังคุณไม่เคยใช้คุณจะบอกคาถาเหลวไหลได้ไง
ครับ
เนี่ยอย่างกับเพื่อนผมดีกว่าคงเตเนี่ย
ครับ
เปียก เขาบอกมึงหนังเหนียวเนี่ยว่ามึงไข้คาถากูบทหนึ่งสิ
อ่า
นะโมพุทธายะ
อ่า
มึงท่องทุกวันเลยนะเช้ามามึงจะล้างหน้ามึงท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
อ่า อ่า
มันว่าไงนะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมันเป็นลูกคนจีน
อ่า อ่ามันออกเสียงเงี้ยไม่ได้
ขาย ขายหมู
ครับ
ขายแก่ขาหมู
ครับ
มันก็ท่องนะโมพุทธายะเนี่ยแล้ววันนั้นอยู่มาที่ร้านมันเนี่ย ก็มีคนมากินเหล้า
ครับ
แล้วอีท่าไหนวะเอามีดปังตอฟันมันอะ
ครับ
เสื้อแสงขาดหมด ผมเผมขาดหมดแต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายหัวเหินโนหมดเลยไง
มันท่องนะโมพุทธแยะ
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะอย่างเดียว
ครับ
แล้วจะบอกเหลวไหลได้ไงนี่คือเรื่องจริง
ครับ
นะโมพุทธายะไม่ใช่ยะด้วย
ครับ
นะโมพุทธายะ
ท่องผิดท่องเพี้ยนด้วย
ท่องเพี้ยนเนี่ยนะโมพุทธายะ
ครับ
ยะมันก็แยะยะมันก็แยะยะ
มันออกเป็นแยะ
แยะมันแยะบอกแยะหมดเลย
ครับ
นี่คือจะเป็นที่มา เรื่องราวต่างๆของคาถาอาคมเพราะนั้นต้องท่องอย่างผมเนี่ยผมทำน้ำมนต์อาบตัวเองทุกเช้า
ครับ
เนี่ย
พี่ใช้คาถาบทไหน
ก็ผมว่าผมใช้หลายบท
อ่ะบทที่ยอดฮิตเลย
อ่าผมก็ใช้มงกุฎพระเจ้า
อ่า
อิติปิโสวิเสเสอีอีเสเสพุทธนาเมอีอีเมนาพุทธตังโสอีอีโตตังพุทธปิ
ครับ
ของวัดดัง
ครับ
ของเจ้าคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ครับ
เสร็จแล้วก็มาตบท้ายด้วย กำแพงแก้วเจ็ดชั้น
ครับ
ได้มาจากอาจารย์ พระธุดงค์
ครับ
เนี่ยพุทธังสัตตรัตนะมหาปะการังอมหากังสรนังสามิ
ครับ
ธัมมังสัตตรัตนะมหาปะการังอมหากังสรนังสามิ
ครับ
สังฆังสัตตรัตนะมหาปะการังอมหากังสรนังสามิแล้วก็อาบพ่น
ครับ
เทลงมาในน้ำแล้วก็อาบ ก็
พี่เปียกตอนตอนเป็นนักข่าวออกไปทำข่าวพี่เคยคาถานี้ได้มาตอนนี้
ดี ผมได้ก่อนหมด
ครับ
ผมได้มาตอนก่อน
ครับ
ผมได้คาถานี้ตั้งแต่ตอนผมเที่ยว
ครับ
ช่วงคุกคีกับไอ้ตีใหญ่นี่แหละ
ครับ
มันถึงบอกผมเจ้าคาถาไง
อ่า
มันยังไม่เชื่อผมเป็นเจ้าหน้าที่ไงตอนนั้นอ่ะนี่
ครับ
เสร็จแล้วก็มีตะกรุดดอกหนึ่งนำเสนอ
ครับ
นี่ เมียไม่รักสาวไม่ทักเมียไม่รักสาวไม่ทักเนี่ย
ตะกรุดอะไร
ลูกฮิตเทพบุตรเสพนาง
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อเทพบุตรเสพหนัก
ก็ม้าเสพนาง มันเป็นอะไรอย่างอื่นแต่นี่เทพบุตรเสพนางก็เรานี่ไง
ครับ
เรานี่แหละเทพบุตร
ครับ
เสพนางเนี่ย
ครับ
ก็มีคาถาเหมือนกัน
คาถา
คาถาหน้าวนหน้าเวียนหน้าสถิตหน้าเสถียรหน้าเวียนมหากูไง
ครับ
เวลาม้วนเนี่ยเนี่ยแล้วก็เวลาที่จะม้วนเข้าไปให้ตึงก็จิตติวิตังนะกึงคลัง
ครับ ครับ
ม้วนตะกรุดเข้าไป
ครับ
แล้วก็ มีเขียนอยู่ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในนี้แล้วแต่ว่าท่านจะให้ได้ผลท่านเอาชื่อของท่านกับชื่อผู้หญิงที่ต้องการใส่ลงไปในนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ตึงด้วยจิตติวิตังนะกึงคลัง
ครับ
ก็จะเป็นเมตตามหานิยม
ครับ
อันนี้ก็ถือโอกาสนำเสนอ
ครับ
ก่อนที่จะจบเรื่องคาถาอาคมเนี่ย
ครับอันนี้ให้อันเท่าไหร่
พันห้าร้อยบาท
อันนี้พันห้าร้อยบาท
ครับนานแล้วนานแล้ว
นานแล้ว
อาจารย์ผมเป็นคนเสกอาจารย์รวย
อ่า
อยู่ฝั่งนครจำปาสัก
ครับ
ทำให้ผม เสร็จแล้วละคุยสักนิดหนึ่งก่อนก่อนปิดรายการ
ครับ
สมเด็จ พิมพ์เส้นได้
ครับ
ถ้าท่านคิดจะเล่นสมเด็จ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์อะไรก็แล้วแต่ท่านอ่ะ ผมอยากให้เล่นนี่ครับปีศูนย์สอง
ครับ
ของอาจารย์พลันวัดบางขุนพรหม
ครับ
คนแกะพิมพ์คนถอดพิมพ์ให้คือจามณิตปัตตภีที่วันนั้นไปคุยกับพี่ปีชาน่ะ
ครับ
เนี่ยผมถ่ายรูปแล้วนี่
จามิตรเป็นคนแขกพิมพ์เหรอ
ก็เป็นคนถอดพิมพ์ให้กับหลวงตาพัน
ครับ
แล้วเอาเศษบางขุนพรหมเพราะหลวงตาพันแกย้อนอยู่ในเจดีย์
ครับ
แกเอาบางขุนพรหมเนี่ย ที่เป็นเศษทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เอามาผสม
ครับ
หล่อหลอมมากและพิมพ์เป๊ะเลย
ครับ
ถ้าแขวนให้ดีและมีสตังค์ถามว่าแพงไหมสามพันบาท
ครับ
เอฟ ซี เอาสามพัน
ครับ
ผมขายองค์ละเป็นหมื่นก็มีที่ร้านเนี่ย
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี เอาสามพันพอ
ครับ
มีหลายหลายสีเนี่ยนะนี่
ครับ
มีหลายสีเนี่ย
ครับ
นี่อันนี้นี่นะครับนี่
ครับ
ยังมีแบ่งปันเพราะว่าผมตามเก็บ ท่านมา หลายปี
ครับ
เพราะว่าใครไม่เล่นผมเล่นผมซื้อซื้อซื้อเขาไปเล่นอะไรหลวงพ่อลำพู ผมบอกอาจารย์พันเนี่ย ผงเยอะเพราะผมตามมาว่าผมสนิทกับสนิทกับจ่ามณิตปัตตภีตอนหลังท่านเป็นนาวาตรีไงนาวาตรีมณิตปัตตภี
ครับ ครับ
ท่านสนใจ ไลน์มาศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก สองไลน์มาแล้วผมบอกว่าสมเด็จหลวงตาพัน
ครับ
เดี๋ยวผมคัดพิมพ์เส้นได้ฮะ
พี่พี่
มีหลายพิมพ์
พี่พี่เปี๊ยกทำไมให้พี่ให้ระวังสมเด็จพระพิวัดพระพิเรน
แต่พิมพ์นั้นดีที่สุด
วัดพระอะไรนะ ที่ที่แถวบางแถว แถวมีนอะวัดอะไรนะ
พญาสุเรน
พระยาอ่าพระยาสุ
สมเด็จพญาสุเรนเมื่อวานไปเจอเก๊ดีมาก เก๊ละเอียดเลย
ครับ
เนื้อหาเหมือนเป๊ะ
ครับ
เพียงแต่เมื่อวานผมจะบอกเขาเลยให้อันนี้ผิดนะถามผิดตรงไหนพี่ ผิด เนื้อขาวที่โรยเนี่ยเยอะไป
ครับ
ผมบอกเขาเลย
ครับ
บอกแท้มันมีหลายคนทำบอกเออนี่มันทำยุคนี้
ครับ
พญาสุเรนผมเล่นอยู่
ครับ
ผมได้บอกถ้าถูก อย่าเช่าเลยเสียตังค์เปล่า
ครับ
แล้วพระยาสุเรนนี่ผมอยากให้ท่านแขวนเพราะอะไร
ครับ
หนึ่งทันสมเด็จโตร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
สอง
อ่า
เป็นพระดีที่น่าแขวน
ครับ
ผมติดตัวประจำผมจะใส่กระเป๋าของผมเรื่อยแหละเนี่ย
ครับ
แล้วก็บอกว่าพระสมเด็จวัดพญาสุเรนเนี่ย
ครับ
ทันสมเด็จพุทธจารย์โต
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากให้ท่านมี
ทำไมพี่กล้าพูด
สวยๆองค์หมื่นกว่าก็ผมแขวนให้ให้พระพวกแขวนให้ถูกทุบถูกถองไม่เห็นเป็นไรกันสักคนหนึ่ง
อ่า
นี่สองแถวตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เขาแย่งวิ่งครับถูกยิงสับไม่ดังอ่ะวิ่งกันให้รอบตลาด
ครับ
รามอินทราเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นองค์หนึ่งไม่กี่พันบาทเองผมเอามาให้เขาเช่าอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ราคาสวยๆองค์หนึ่งหมื่นกว่า
ครับ
ถ้าไม่สวยก็ยังเจ็ดพันแปดพันก็ยังพอมี
ครับ
ถ้าเล็บมือก็ยังสักสี่พันห้าพันก็พอหาได้
ครับ
แต่ว่า ต้องดูให้เป็นนะครับถ้าไม่เป็นถูกๆผมไม่แนะนำนะครับเพราะเดี๋ยวจะว่า ไม่บอกเก๊ดีมาก
ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เก๊ดีมาก
ก็ผมเมื่อวานผมไปดูไงไปกับบกเจี๊ยบเนี่ย
อ่า
โอ้โหเก๊ละเอียดเลย
ครับผม
เก๊ละเอียดเลยแล้วดีมาก
ครับ
ต้องใช้คำนี้จะซื้อแล้วแต่มันแพงไง
อ่า
แพงเกินไม่แพงผมซื้อมาสอนเท่าละ
อ่า
แพง
เก๊ก็แพงเหรอ
แพงดิเขาขายเป็นแท้
อ่า
เขาไม่ยอมรับผมบอกเขายังไม่ยอมรับบอกนี่แท้แต่มันคนออกยุคหลังบอกไม่มีหลังมีเก๊กับแท้สองอย่างผมบอก
อ่า
เออเท่านั้นเองเขาก็ไม่ว่าก็หัวเราะหัวเราะผมใหญ่เลยตอนนั้นเองครับ
ครับ ถ้าทำเขาขายเป็นแท้
ก็เขาขายองค์เป็นหมื่นอ่ะ
อ่า
ไม่นั้นก็แปดพัน
อ่า
มันแท้แล้วไง
ครับ
เนี่ย
ให้ระวังกันนะครับทางเอฟซี
ระวังระวัง
ทางช่องนะครับดู
ครับผมครับครับ
ศึกษาดูไปเรื่อยๆดูให้หลายเกจิ
ไม่ดูหลายๆอย่าง
ครับ
ดูให้ติดตา
ครับ
ติดตาติดใจและติดตามไง
ครับผม
เตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีแล้วค่อยเช่า
ติดตามยังไง
ค่อย ก็ติดตามว่าพระองค์นี้เขาเก๊มายังไงใครคนทำเขามีฝีมือพัฒนาขนาดไหนนี่เขาเรียกติดตาม
เขามีฝีมือพัฒนายังไง ครับ ครับ
ถ้าหากไม่ติดตามโดนแน่นอน
ครับผม
ก็นำเรื่องอย่างนี้กลับมาบอกใน เอฟ ซี ของผมด้วยแล้วก็ของ
ครับผม
เอฟ ซี ของไตรเทพไตรงูด้วยเนี่ย
ครับผม
ก็ถือโอกาสบอกให้ฟังครับช่วงนี้
แค่นี้ครับผม
เอาดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครครับขอท่านทุกดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ